สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะเรียกได้ว่าการจะเป็นการที่ FC คนหนึ่งอ่ะจะรักศิลปินดาราคนหนึ่งจนอยากจะให้ของขวัญเป็นที่ระลึกแต่ว่าการส่งของขวัญให้กับศิลปินอ่ะมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับ FC บางท่านถูกปะบางทีใจเราเนี่ยรักชอบอย่างสมมติพี่หลิงน้องออมอย่างเงี้ยอยากจะให้ของขวัญสักครั้งหนึ่งวิ่งตามยังไงแบบบางทีมันเป็นการยากที่จะส่งของขวัญถึงดาราศิลปินที่เราชอบและอีกครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ประทับใจมากๆเพราะว่ามี FC ชาวจีนล่ะนะคะเขาเล่าถึงความยากลำบากความเปิ่มเปิ่มเป๋อเป๋อของเขากว่าจะส่งของขวัญชิ้นนี้ให้กับพี่หลิงได้อะนะคะจนพี่หลิงเห็นแล้วนะพี่หลิงเอามาโพสต์ลงในเว็บปัวเลยว่าขอบคุณที่ไม่ละทิ้งความพยายามนะคะในการจะส่งของขวัญให้กับหลิงหลิงคือซาบซึ้งอะนะก็คืออันนี้เอมองแล้วน่าจะเป็นคล้ายๆว่ากรอบรูปภาพป่ะแล้วก็รวบรวมพี่หลิงต่างๆพี่หลิงบอกขอบคุณมากเลยได้รับแล้วขอบคุณมากนะคะยังไงยังไงนะเขาก็ในตัวของขวัญเองเนี่ยก็เขียนว่าขอเป็นกำลังใจให้เชื่อมั่นในตัวเองนะสู้ต่อไปหลิงหลิงทำได้แน่นอนขอ support หลิงหลิงพยายามต่อไปให้เชื่อมั่นในตัวเองสู้ๆนะสู้ๆนะเชื่อมั่นในตัวเองนะแล้วก็เป็นรูปพี่หลิงแบบรวบรวมผลงานมาให้เนี่ยก็แปะรูปมาให้แล้วเขาก็มีจดหมายน้อยถึงพี่หลิงด้วยนะคะแล้วพี่หลิงก็บอกพี่หลิงก็ซาบซึ้งกับพี่หลิงอ่านแล้วล่ะนะคราวนี้เนื้อความจดหมายที่พี่หลิงถ่ายมาให้ก็คือถ่ายมาให้ดูว่าเขาเขียนจดหมายน้อยมาแต่แบบก็ถ่ายไม่เต็มอะนะแต่อ่านคร่าวๆจับใจความได้ว่าคือแฟนคลับท่านเนี้ยก็คือนั่งรถนั่งเครื่องจองเครื่องหลังเลิกงานจะเอาของขวัญชิ้นเนี้ยมาให้พี่หลิงกว่าจะให้ได้คือไม่ใช่เรื่องง่ายๆเขาก็เล่าเรื่องความแบบโก๊ะๆของตัวเองอะเอาแปลคร่าวๆเท่าที่เพราะว่าภาพนี้พี่หลิงก็ถ่ายมาไม่เต็มจดหมายอะนะก็เดาๆเอานะคะเอาคร่าวๆนะเขาบอกถึงควงหลิงหลิงเป็นภาษาจีนนะเมื่อหลิงหลิงเห็นจดหมายฉบับนี้ก็เป็นการพิสูจน์ได้ว่าหลิงหลิงอะ ได้ลิขิตลงแล้วว่าจะได้รับของขวัญที่เหมาะกับหลิงหลิงโดยเฉพาะเลย คือฟ้าลิขิตมาให้แล้วว่าจะให้ได้รับของขวัญชิ้นนี้นะ เบื้องหลังของขวัญชิ้นนี้มันมีเรื่องตลก และคนส่งของขวัญเนี้ย ก็เป็นคนหล่อ น่ารัก ขยัน มีน้ำใจแล้วก็จริงใจเสมอนะ ไม่ว่าคนที่ส่งของขวัญอันนี้จะเหนื่อยแค่ไหนอ่ะ ก็พยายามจะต้องส่งของขวัญชิ้นนี้ให้กับคนที่เชื่อว่าควรค่าแก่การชื่นชม นั่นก็คือหลิงหลิงนั่นเอง มันเป็นของขวัญล้ำค่าหลังจากที่ ได้แบบรังสรรค์น่ะนะ เขารวบรวมอะไรอย่างเงี้ยใช้เวลาทำมาหลายสัปดาห์เลย ทั้งๆที่ตัวเขาเองอ่ะไม่เคยมาแตะต้องงานเหล่านี้เลยนะ แต่เขาก็จะทำงานชิ้นนี้ออกมาให้ได้เพื่อหลิงหลิงนะ ก็คืออยากจะเอาไปให้พี่หลิงหลิงนี่แหละ ตอนที่ไปร่วมงานตอนมีแฟนมีตที่จีนนะ ตัวเขาเองเนี่ยหลังจากเลิกงานในช่วงเช้าแล้ว พอเลิกงานตอนเที่ยงนะ ก็จองตั๋วเครื่องบินไว้ ไอ้ตั๋วเครื่องบินที่ถูกจองอ่ะดันบล็อก ก็คือ ถูกเลื่อนไฟอ่ะ เนื่องจากสภาพอากาศอันเลวร้ายใช่ปะ เพื่อที่จะเปลี่ยนเวลาไฟอ่ะ เพื่อจะเอาของขวัญไปให้พี่หลิงให้ได้ ก็เลยนั่งรถไฟความเร็วสูงนะ จากกวางโจวนั่งไปเซินเจิ้น แล้วก็ยังขึ้นเครื่องที่เร็วที่สุดเพื่อต่อไปที่เซี่ยงไฮ้ โอ้โหนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเขาเองอ่ะก็ไม่คุ้นเคยกับสนามบินแล้วก็ นะ เลยทำให้ไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้ ตอนแรกก็ยอมแพ้แล้ว คือมันไปขึ้นเครื่องไม่ทัน แต่เสียงในใจบอกว่าเธอยอมแพ้ไม่ได้นะ ก็เลยเอาวะ ตัดสินใจจองเที่ยวบินที่เร็วที่สุดเพื่อบินไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่ง แต่สุดท้าย ก็ไม่สามารถส่งของขวัญไปถึงมือพี่หลิงได้ นะ เพราะว่าไปเจอข้อมูลบางอย่างเราก็เลยคิดว่า พี่หลิงอ่ะจะอยู่ในดิสนีย์แลนด์ตอนกลางคืน นะ แต่สุดท้ายแล้วคนที่จะเอาของขวัญไปให้เนี่ย ก็จองผิดจองถูกอะไรอย่างเงี้ย จองห้องผิดใน B&B นะ ก็เลยสรุปแล้วไม่ได้ให้ของขวัญ ให้ของขวัญไม่สำเร็จภารกิจนี้ แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วด้วยว่าพี่หลิงไปไหนแล้ว เพราะตอนแรกอยู่แถวแถวดิสนีย์แลนด์ คาดว่าน่าอย่างนั้นน่าจะเป็นช่วงแฟนมีตที่เซี่ยงไฮ้ป่ะ ที่มีการเปลี่ยนสถานที่อะไรกันอย่างเงี้ย แล้วไปจัดสถานที่อีกที่หนึ่งแถวแถวดิสนีย์แลนด์ นะ มาเป็นงานแบบว่าเงียบเชียบมากปิดมิดชิดอะไรอย่างเงี้ย บางทีข้อมูลอะไรที่ได้มามันก็อาจคลาดเคลื่อน เขาก็เลยจองผิดจองถูกคือแบบ อลวนอลหม่านอะนะ สรุปเขาก็ไม่ได้ให้ไม่ถึง เอาของขวัญไปแล้วแต่ไม่ได้ ตัวเขาเองอ่ะ ก็เลยต้องรีบบินกลับกวางโจวในวันเช้ารุ่งขึ้นเลย นะ สุดท้ายแล้วตัวเขาเองก็เชื่อว่าสิ่งที่เขาตั้งใจจะส่งของขวัญให้พี่หลิงมันคุ้มค่ามาก นะแล้วก็ เขาอยากจะลองอีกสักครั้งหนึ่งว่า จะต้องหาวิธีเอาของขวัญชิ้นนี้ให้พี่หลิงให้ได้ สุดท้ายแล้วอ่ะฉันก็แค่สนุกไปกับกระบวนการต่างๆนะคะที่ต้องทำงานอย่างหนักเลยเพื่อหาโอกาสให้ตัวเองอ่ะ เอาของขวัญส่งให้พี่หลิงถึง ฉันเลยดูเป็นคนโง่แต่น่ารักแล้วก็ดื้อรั้นนะหวังว่าของขวัญปีนี้คงจะทำให้หลิงหลิง Happy New Year นะจ๊ะคือ ไม่สำเร็จด้วยนะสรุปอะแต่สุดท้ายก็มาส่งอีท่าไหนไม่รู้ว่าสุดท้ายพี่หลิงก็ได้อะ พี่หลิงก็เลยอ่านเราก็คงแบบชีวิตคนเราเนอะอันนี้แบบสะท้อนถึงชีวิตคนเราเลยมันก็อย่างนี้แหละ บางอย่างมันยากเย็นยากเย็นกว่าจะได้กว่าจะทำสำเร็จแต่บางทีความสุขอะ มันอาจจะสำเร็จไปแล้วตั้งแต่ขั้นตอนที่เราได้สู้เพื่อที่จะพยายามทำให้คนที่เรารักอะบางทีความสุขมันอยู่ตรงนั้นแล้วขั้นตอนตรงนั้น คือทุกคนอ่ะมันบางทีอาจจะรู้สึกว่ามีความสุขในเป้าหมายที่ได้ทำสำเร็จใช่ป่ะอย่างคนนี้ความสุขตอนแรกอาจจะอยู่ที่คิดว่าอยู่ที่การให้ของขวัญพี่หลิงได้สำเร็จแต่จริงๆแล้วมันอาจจะอยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่เขาต่อสู้เพื่อให้ได้ของส่งของขวัญสำเร็จก็ได้ ถ้าเป็นคนมองโลกบวกอะนะทัศนคติบวกก็จะมองตรงนั้นก็คือแล้วพอให้สำเร็จอีกให้ของขวัญพี่หลิงสำเร็จอีกก็เรียกได้ว่าเบิ้ลคูณ2สำเร็จคูณ2อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพอเล่าเรื่องอันนี้คือคิดย้อนไปทีไรอะไรอย่างเงี้ยวีรกรรมอันนี้มันก็จะแบบตลกฮาฮาโกโก้และสุดท้ายแล้วความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือแชร์ไปถึงพี่หลิงแล้วพี่หลิงก็รับรู้ด้วยอ่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆในความพยายามสุดท้ายได้รับแล้วนะคะ เนี่ยนะมันคือคนจีนเขาเป็นคนที่ลึกซึ้งอะนะพี่สาวจีนพวกเนี้ยคือเขาทำอะไรคือแบบ คือคุณเข้าใจป้าของบางอย่างกว่าจะได้มากว่าจะทำสำเร็จอะถ้ามันผ่านขั้นตอนของการลำบากกว่าจะได้มาอย่างยากเย็นอะมันมีคุณค่า มันมีคุณค่ากว่าการได้มาง่ายๆก็อยากให้มองโลกแง่บวกกันละกันนะเราก็อ่านเรื่องราวพวกนี้รับรู้เรื่องราวพวกนี้แล้วก็เอามาเปลี่ยนเป็นพลังบวกให้กับชีวิตเราก็ได้ นะ ก็อ่ะมาต่อกันอีกงานของพี่หลิงละกันสำหรับงานแปรงสีฟันไฟฟ้าผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของพี่หลิงในจีนเนาะ มันก็ปล่อยบทสัมภาษณ์ออกมาแบบ มันได้มุมมองอะไรแปลกๆกับพี่หลิงนะ วันนั้นที่มันมีสัมภาษณ์ของคุณจ๋าใช่ไหมสตรีมีคาร์ด มันก็จริงนะพอดีเอไปอ่านเจอคอมเมนต์หนึ่งในช่องเอเองนี่แหละเขาบอกโอ้ขออนุญาตนะบอกว่า พี่จ๋าไม่ทำการบ้านเลยอ่ะคำถามพวกนี้เรารู้มาหมดแล้วว่าเหมือนรายการสามแซ่บเอาพาดพิงไปอีกก็แบบเวลาสัมภาษณ์ศิลปินอะไรแบบไม่ค่อยทำการบ้านมาเลยอ่ะสัมภาษณ์แต่คำถามเดิมๆคำถามที่แบบเรารู้กันอยู่แล้วจริงๆอ่ะได้โอกาสในการสัมภาษณ์ Exclusive กับน้องอย่างเงี้ยน่าทีมงานน่าจะทำการบ้านมาหน่อยคือจะไปโทษคุณจ๋าหรือว่าพิธีกรสามแซ่บคงไม่ได้คงเป็นเรื่องของทางทีมงานเบื้องหลัง มากกว่าหรือว่าบางทีเทปนั้นอาจจะถ่ายไว้นานแล้วกว่าจะได้เวลามา on air มันก็ช้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยข้อมูลมันก็เลยไม่ fresh อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือก็เลยบอกว่าที่ทีวีรายการทีวีต่างๆมันจะล้มหายตายจากกันไปก็เพราะสาเหตุหนึ่งมันอย่างนี้แหละ มันสู้ความเร็วของ พวก YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆอย่าง TT อะไรพวกเนี้ย X อย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยมันเร็วอ่ะมันฉุบฉับเวลามันอัปเดตอะไรมันไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในขณะที่รายการทีวีอย่างสามแซ่บหรือว่ารายการคุณจ๋าเองมันจะต้องมีกองมีทีมงานเบื้องหลังมีอะไรกว่าจะเซตวันนัดวันอะไรมาได้แบบกว่าจะตัดต่อกว่าจะได้ on air มันก็คือคล้ายๆว่าข้อมูลคอนเทนต์มันไม่สดแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีคำถามที่คุณจ๋าถามตอนนั้นอันนี้เอมองนะความคิดเห็นส่วนตัว วันนั้นที่คุณจ๋าถามอะณวันนั้นน่ะถ้าเอามาออกอากาศตอนนั้นน่ะอาจจะเป็นข้อมูลใหม่หรือว่าสามแซบอะไรก็ตามแต่พอกว่าเขาจะตัดต่อกว่าจะทำซับกว่าจะอะไรใช่ป่ะ กว่าจะออกมาได้มันผ่านไปเอาจริงๆนะเดี๋ยวนี้ข้อมูลคอนเทนต์นะผ่านไปวันหนึ่งมันก็ไม่สดมันก็ไม่ fresh แล้วอะแล้วเนี่ยแหละก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่จะทำให้ฟรีทีวีอะไรอย่างเงี้ยมันจะล้มหายตายจากกันไปเพราะมันสู้ความเร็วของ แพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ได้แต่แพลตฟอร์มออนไลน์มันเร็วก็จริงแต่เราก็ต้องกรองไง บางทีมันเร็วแต่มันไม่ได้กรองแต่อย่างรายการที่ ฟรีทีวีพวกเนี้ยมันกรองแต่บางทีนั่นแหละมันก็ไม่ทันกับเหตุการณ์แล้วคือโลกยุคนี้เปลี่ยนไปเร็วมากๆก็แต่ถามว่าเห็นด้วยไหมมันก็จริงมันก็เป็นนะแต่เราก็มองในแง่ดีแล้วกันว่ารายการสตรีมีครรภ์หรือว่ารายการอะไรที่เขากล่าวถึงเนี่ยบางทีข้อมูลมันไม่ fresh มันเป็นข้อมูลสำหรับด้อมที่ติดตามน้องมานานก็จะรู้ข้อมูลอยู่แล้วมันไม่ได้ใหม่แต่ถ้าเป็นชาวด้อมใหม่ๆอ่ะที่เขาเพิ่งมาติดตามน้องหลิงน้องออมใช่ไหมเขายังไม่เคยรับรู้ข้อมูลพวกนี้บางทีเขาเพิ่งมาดูรายการเพิ่งมาติดตามเขาดูรายการนี้เขาบอกอ๋อ น้องออมเป็นอย่างนี้หรอพี่หลิงเป็นอย่างนี้หรออ๋อ นะก็เอาเป็นว่าคล้ายๆว่ารอ FC ใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาเขาจะได้รับรู้ข้อมูลเดียวกันกับเราไปก่อนละกันนะคะจะได้ตามกันทันเข้าใจความหมายเอป้าก็นะเพราะว่าน้องยังตก FC ใหม่ๆเข้าด้อมได้อีกเยอะแหละค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆตะล่อมเข้ามาส่วนใครที่เป็น FC เก่าแบบเป็นด้อมตั้งแต่โอ้โห ใช่ไหมตั้งแต่แรกเริ่มก็อาจจะเบื่อคอนเทนต์หน่อยว่าฉันรู้หมดแล้วพวกนี้ฉันอยากได้อะไรใหม่ๆก็ใจร่มๆหน่อยละกันรอชาวด้อมคนใหม่ที่เขาเพิ่งเข้ามาติดตามเขาจะได้รู้เรื่องราวไปพร้อมๆกันกับเราเนาะ อ่ะก็อย่างนี้ละกันอย่างนี้ละกัน สำหรับวันนี้มีอะไรใหม่ของพี่หลิงก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่แปรงสีฟันไฟฟ้าเนอะมีสัมภาษณ์พี่หลิงออกมาค่ะโอ้โหก็เรียกได้ว่าสัมภาษณ์อันนี้ก็ โอ้มันเป็นใหม่จริงๆนะของคนจีนเวลาเขาสัมภาษณ์อะไรเขาจะใหม่นะแล้วก็แบบเนี่ยเขามาสัมภาษณ์ถึงผลิตเกี่ยวกับเรื่องทางปากของพี่หลิงอะไม่เคยมีใครสัมภาษณ์ซึ่งเอก็สนใจในปากของพี่หลิงแต่เอไม่ได้สนใจยาสีฟันอะไรหรอกการดูแลรักษาฟันอะไรก็รู้ก็ดีแต่ที่เอสนใจคือรูปปากพี่หลิงเวลาพูดมันสวยดีแค่นั้นแหละแต่ก็ยังไม่ได้สัมภาษณ์ถึงจุดนี้นะอ่ะพี่หลิงให้สัมภาษณ์เป็นภาษากวางตุ้งนะคะเอว่ามันน่าสนใจดีนะเพราะว่าพี่หลิงมาโฆษณาแปรงสีฟันไฟฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมมันเป็นเทคโนโลยีใหม่อ่ะมาดูกันเลยนะคะคำถามแรกก็คือหลิงหลิงช่วยแชร์ความรู้สึกแรกที่ได้เห็นซูฟอร์ยูหน่อยสิ พี่หลิงนะคะบอกว่า2อันนี้เลยนะคะหลิงหลิงรู้สึก เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะตอนที่หลิงใช้ครั้งแรกอ่ะใช้อันนี้นะก็ศึกษาเองอยู่นานมากเลยเพราะว่าหลิงอ่ะจะใช้อะไรจะเป็นคนศึกษาก่อนว่ามันเป็นเทคโนโลยีอะไรกันแน่นะแล้วก็คือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่มากๆหลิงก็เลยต้องใช้เวลาศึกษามันหน่อยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสะดวกมากๆเลยนะอย่างแรกเลยคือสามารถฆ่าเชื้อได้ด้วยเพราะจริงๆแล้วหลิงเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยนะที่จะให้ความสำคัญกับสุขอนามัยเป็นอย่างมากเรื่องของความสะอาดอย่างเงี้ย แล้วแปรงสีฟันอันเนี้ยมันเป็นอันนึงเลยที่ถูกสุขลักษณะมากๆเลยค่ะ แพ็กเกจข้างในอันเนี้ยก็สามารถดัดแปลงมาเป็นแก้ว นะแก้วน้ำบ้วนปากได้ แล้วอันเนี้ยมันก็ยังใช้สามารถฆ่าเชื้อหัวแปรงสีฟันอันนี้ได้ด้วย เพราะจริงๆแล้วอย่างที่เรารู้กันว่าห้องน้ำมันสกปรกมากดังนั้นเนี่ยหลิงก็เลยมีความสุขมากๆเลยค่ะ และอีกอย่างนะคะหัวแปรงสีฟันอันเนี้ยมันเหมาะกับฟันของหลิงค่ะใช่เลยก็เลยรู้สึกว่าหลังจากใช้แปรงสีฟันนี้แล้วก็รู้สึกว่าสะอาดมากๆเลยเวลาจะชาร์จแบตก็สะดวกนะคะแค่ใส่เข้าไปตรงแท่นนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้ทันทีเลยค่ะ หลังจากที่หลิงได้รับเนี่ยแปรงสีฟันอันนี้แล้วก็แทบรอไม่ไหวเลยที่จะทดลองนะคะแล้วสรุปคือสะดวกสบายมากๆปกติเวลาหลิงไปถ่ายละครหรือว่าออกไปข้างนอกมันก็พกพาสะดวก มันมีเทคโนโลยีทั้งหมด4โหมดด้วยกันค่ะ นะ ถัดมากับคำถามที่ว่าหลิงหลิงตอนเด็กๆอ่ะจัดการกับฟันที่หลุดยังไงหรอหลิงหลิงคงตอบว่าไงรู้ป่ะบอกว่า ตอนถอนฟันเด็กๆอะหรอฟันของหลิงเหรอคะตอนที่หลิงยังเด็กมากนะ หลิงจะซ่อนฟันเอาไว้ใต้หมอนน่ะแต่ตอนนี้หาไม่เจอแล้วนะคะ คำถามถัดมาค่ะ ปกติหลิงหลิงแปรงฟันยังไง หลิงหลิงเคตอบว่า ปกติหลิงแปรงฟันเร็วมากค่ะนะหลิงอ่ะเดี๋ยวหลิงลองใช้แปรงสีฟันอันนี้ให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะแปรงด้านบนอย่างนี้ค่ะ จากนั้นก็แปรงด้านล่างอย่างนี้ ก็ประมาณ10กว่าทีอะค่ะ เห็นไหมฟันหลิงสะท้อนแวววาวเลยใช่ไหมคะ จากนั้นนะหลิงก็กลับด้านแล้วก็แปรงอีกข้างหนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ จากนั้นก็แปรงด้านหลังนะ แล้วถ้าตรงนี้ยังมีที่หลิงก็จะแปรงแบบนี้อีกด้วยค่ะ ทีมงานเลยบอกว่า หัวแปรงของเรามีขนาดเล็กมาก สามารถเข้าถึงได้ทั่วทุกซอกมุมเลยเนาะ ใช่ค่ะ หัวแปรงอันนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะ หลิง confirm อันนี้เอเติมให้แต่พี่หลิงตอบอย่างนี้ บอกว่าหัวแปรงอันนี้สะดวกสบายมาก นะคะ ถัดมาค่ะคำถามที่ว่า เวลาตื่นนอนอ่ะหลิงหลิงขี้เกียจตอนเช้าอยู่บนเตียงบ้างหรือเปล่าหลิงหลิงเคบอกว่า หลิงเหรอคะ หลิงไม่มีเวลาขี้เกียจตื่นอะไรบนเตียงอย่างนั้นนะคะตื่นมาปุ๊บเนี่ยหลิงต้องรีบขึ้นมาแปรงฟันทันทีเลย แล้วก็ทุกครั้งหลังจากทานอาหารเสร็จก็ต้องแปรงฟันทุกครั้งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นนะคะ หลังจากทานข้าวแล้วก็จะแปรงฟันหนึ่งครั้ง กับคำถามที่ว่าหลิงหลิงไปเที่ยวแล้วพกพาอะไรไปเที่ยวบ้าง หลิงหลิงเคตอบว่า ปกติเวลาหลิงไปเที่ยวนะ หลิงก็จะเอาเสื้อผ้าไป แต่ก็จะนำไปไม่เยอะนะคะ อย่างเช่นแบบไปกี่วันก็จะเอาเสื้อผ้าไปตามจำนวนวันที่ไปค่ะ จะดูได้ว่ามีสาวสวยเยอะมากเลย ที่พกเสื้อผ้าไปเยอะๆ เอาไว้ใส่ไปถ่ายเช็คอินที่เที่ยวใช่ไหมคะ จากนั้นหลิงยังเอาไดร์เป่าผมไปเองด้วย แล้วก็มีเครื่องสำอาง แล้วก็แปรงสีฟันค่ะ เป็นเรื่องปกติเลยที่หลิงจะพกพาแปรงสีฟันของตัวเองไปด้วยนะคะ แต่แปรงสีฟันอันเนี้ยสามารถฆ่าเชื้อ แล้วก็มีแก้วบ้วนปากด้วย อันนี้ทำให้หลิงรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ นะ ถัดมากับคำถามที่ว่า ปกติแล้วหลิงจะใช้แก้วน้ำที่โรงแรมล้างปากป่ะบ้วนปากอย่างเงี้ยค่ะ หลิงหลิงตอบว่า หลิงไม่กล้าใช้ค่ะ ปกติถ้าหลิงไม่ได้เอาไปเองก็จะใช้มือของตัวเองนี่แหละค่ะลองน้ำขึ้นมา หลิงรู้สึกว่ามือของตัวเองนี่โคตรสุดยอดเลยค่ะ เจ๋งอะลองน้ำได้เยอะแล้วก็ไม่รั่วด้วยนะคะ ใช้มือของหลิงนี่แหละค่ะลอง ก็เลยรู้สึกว่าโอ้โห ตัวเองนี่ก็เจ๋งมากเลยเนาะ อะไรอะพี่หลิงนะคะ คือมือพี่หลิงใหญ่อะเนาะ อันนี้เสียงเอเองแล้วนะ บอกว่าเวลาพี่หลิงก็มือพี่หลิงใหญ่ แล้วก็มันแนบอย่างนี้มันก็เลยกรองน้ำได้เยอะอะนะ ก็ตลกดีเนาะ ถัดมาบอกว่า กับคำถามสุดท้ายแล้วนะ บอกว่า หลิงหลิง ชอบแปรงสีฟันอันนี้ขนาดไหน ช่วยบอกรักมันหน่อยสิ หลิงหลิงก็เลยพูดเป็นภาษากวางตุ้งนะคะ หลิงเห็นว่าเธอมีเอกลักษณ์มากเลยนะและยังสวยอีกด้วย ทำให้หลิงใจเต้นแรงสุดๆเลยอะนะ เธอ แล้วพี่หลิงก็หัวเราะนะคะก็เลยไม่จบว่าตกลงเธอจะอะไร นะไหนหลิงหลิงลองพูดเป็นจริงกลางบ้างสิหลิงหลิงก็เลยบอกว่า ฉันเห็นแล้วนะหลิงเห็นแล้วว่าเธอสวยแค่ไหนทำใจฉันเต้นหมดแล้วนะ จะทำยังไงดีกับเธอเนี่ยแล้วก็หัวเราะนะคะ อันนี้ก็ได้รู้มุมมองพี่หลิงเพิ่มมากขึ้นนะว่า ที่พี่หลิงบอกไปเที่ยวไหนแล้วพกพาอะไรไปบ้างพี่หลิงบอกก่อนเลยว่าเสื้อผ้าแน่นอนค่ะเป็นสิ่งจำเป็น แล้วก็เอาเสื้อผ้าไปเท่าตามจำนวนวันที่จะไปคือไม่คิดเยอะไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรนะคะ ในขณะที่พี่หลิงก็รู้ด้วยว่าสาวสวยคนอื่นๆเพราะว่าแหมพี่หลิงอยู่วงการบันเทิงเนาะไปถ่ายละครไปอะไรก็แหมมีนอนร่วมห้องอะไรอย่างเงี้ยก็คงเห็นมาเยอะแล้วค่ะส่วนมากผู้หญิงสวยๆก็จะพกเสื้อผ้าไปเผื่อเยอะเพราะเอาไว้เผื่อเปลี่ยนถ่ายเวลาเช็คอินตามสถานที่เที่ยวต่างๆเสื้อผ้าจะได้ไม่ซ้ำแต่พี่หลิงพูดทำนองว่าพี่หลิงไม่ใช่พี่หลิงเอาไปแค่จำเป็นตามจำนวนวันที่ต้องใช้แล้วจบ นะ มันก็จริงนะก็รู้นะว่าพี่หลิงเป็นคนตรงๆแล้วก็เป็นคนง่ายๆแมนๆเนาะ ถัดจากนั้นก็บอกว่าเอาไดร์เป่าผมของตัวเองไปด้วยตอนแรกก็ตกใจนะเฮ้ยเอาไดร์ไปด้วยเหรอคิดไปคิดมาอ๋อบางทีพี่หลิงแบบไดร์ตัวเองมันมีไดร์จะม้วนลอนก็ได้จะยืดตรงอะไรก็ได้อย่างนี้ไงบางทีไดร์ที่โรงแรมให้มันก็ได้แต่เป่าแห้งอะเนาะบางทีพี่หลิงต้องม้วนต้องอะไรใช่ไหมอยู่วงการบันเทิงมันก็สะดวกหน่อยแล้วก็คุ้นมือเราด้วยใช่ไหมเพราะว่าพี่หลิงยังไงก็เป็นดาราสาวสวยนะคะก็ต้องมีแต่งตัวกันบ้างแล้วก็มีเครื่องสำอางแล้วก็ แน่นอนค่ะแปรงสีฟันต้องเอาไปเองอยู่แล้วนะก็คือเรียกได้ว่า item แปรงสีฟันอันนี้น่าจะถูกอกถูกใจพี่หลิงมากๆเพราะว่าพี่หลิงบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เป็นเทคโนโลยีใหม่ด้วยก็ยังไม่รู้ว่าใหม่ยังไงอะนะพี่หลิงก็ยังไม่ได้บอกแต่ก็แบบก็น่าสนเนาะชาวไทยเราคนไหนสนใจแปรงสีฟันไฟฟ้าไปดูราคารู้สึกก็ไม่แพงจากของคนไทยนะก็เป็นระดับพันนะก็อยู่ที่โมเดลอะค่ะว่าคุณเลือกโมเดลไหนโมเดลทั่วไป standard ก็เป็นพันอย่างเงี้ยหัวแปรงแปรงไฟฟ้านะคะแล้วก็หัวแปรงก็ดูแล้วค่อนข้างเล็กอยู่เหมือนกันก็สามารถเข้าได้ทุกปาก พูดอะไรเข้าได้ทุกปากก็คือแบบ จะปากใหญ่ปากเล็กมันเข้าได้แล้วมันแปรงได้ทั่วทุกซอกทุกมุมนะถ้าตามนี้นะ แต่ว่า ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าของจีนเอก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะใช้ดีจริงเปล่าเพราะว่าเอาจริงในใจเอลึกๆก็ยังไม่ค่อยอันนี้พูดตรงๆว่ายังไม่ค่อยเชื่อมั่นของแบรนด์จีนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าคือแบรนด์จีนอะ ให้ดูตามราคาถ้าราคาถูกๆหน่อยเราก็อย่าไปหวังอะไรมากก็ตามที่เรารู้กันแต่ถ้าราคาค่อนข้างสูงเหมือนของเกาหลีเหมือนของฝรั่งอ่ะก็ค่อนข้างมั่นใจในระดับหนึ่งใช่ไหมตอนแรกก็คิดอย่างนี้อย่างอันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะเอซื้อโน้ตบุ๊กแบรนด์ของคนจีนมาก็ไม่ได้ขี้ไก่กาอะไรนะอ่ะบอกไปเลยยี่ห้อ Lenovo ใช่ไหม ก็นึกว่ามันก็โอนะมันก็ราคาเหมือนกับพวกของ HP ของอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แต่ว่าในราคาเท่ากันอ่ะแต่ Lenovo เขาจะแถมอะไรมาให้หน่อยแบบแถมใส่ฮาร์ดดิสก์อะไรได้แถมอะไรอย่างเงี้ยให้ได้ในราคาเท่ากันหรืออาจจะแพงกว่าหน่อยก็เห็นแล้วมันก็ไม่ได้ถูกกว่าแบบว่าน่าใจหายก็น่าจะคุณภาพน่าได้นะเพราะว่าได้ยินมาว่าหัวเว่ยโทรศัพท์ก็ใช้ดีแล้วยังดีกว่า Apple ด้วยฟังก์ชันอะไรใช่ป่ะ อะลองถอดใจซื้อมาใช้ปรากฏว่าใช้ไม่นานปัญหาเกิดขึ้นทันทีนะคะแต่ว่าเขาก็ให้ประกันมาถึง2ปีเต็มๆจุกๆแล้วก็ on-site ก็คือมาซ่อมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ถามถึงความประทับใจเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเอก็ยัง ไม่กล้าใช้จริงๆไม่ได้ว่าดูถูกหรือว่าอะไรนะแต่ว่าจากประสบการณ์ตรงอะ Lenovo ไม่ใช่แบรนด์ขี้หมูขี้หมาใช่ไหมก็นึกว่ามันก็คงใช้ได้ปรากฏว่าก็ไม่รู้นะตามความรู้สึกเอก็ยังไม่ให้ผ่านเพราะว่าไม่ใช่ว่าใช้ไป1ปีแล้วค่อยเกิดเรื่องนะใช้ไปแค่ยังไม่ถึง2เดือนเองอะก็เกิดเรื่องแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ก็คือยังไม่ไว้ใจนะณปัจจุบันตอนนี้นะเอก็ยังเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้ายังไม่ไว้ใจเอก็ยังสงสัยนะมีใครใช้รถไฟฟ้าของจีนบ้างยังคะ ใช้กันเยอะแล้วเนอะคนไทย ให้มองระยะยาวหรือยังไงเอโดยส่วนตัวนะไม่ได้ว่าดูถูกหรืออะไรนะเอก็ยังไม่กล้าใช้ใช่ราคามันกดมาถูกลงจริง แต่เอก็ยังไม่ค่อยกล้าใช้อ่ะ เรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าเอยังไม่ค่อยมั่นใจแต่ถ้าของอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ตามราคาละค่ะคุณซื้อราคาสูงคุณก็ยังได้แต่ว่า เรื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็เรื่องรถยนต์นี่เกี่ยวกับชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าอะไรนะไม่มีใครให้อะไรเอนะแล้วก็อย่าเอาอะไรมาปาบ้านเอด้วยอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวเรื่องแล็ปท็อปก็เลยลามไปถึงอย่างอื่นด้วยของเขาที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้พูดกันตามตรง ก็จากประสบการณ์ส่วนตัวค่ะเออาจจะไอ้นี่เองก็ได้แต่ว่าก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่คนละกันเรียกได้ว่าตาดีได้ตาร้ายเสียขนาดนั้นไหม นะอ่ะก็ ยังไงต่อดีนะวันนี้เดี๋ยวนะมันยังมีอีกก็คือวันนี้เดี๋ยวเย็นๆเนอะจะมีงาน Smooth E ใช่ไหมคะก็เรียกได้วันนี้ค่ะจัดเวทีเตรียมไว้แล้วแล้วก็มีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันนะ แฟนๆชาวจีนถามว่าก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นเซตที่แบบ เขาจัดขึ้นมาเพื่อเขา collab กับแบรนด์พี่หลิงกับน้องออมอะ Always Wonder กับ Keep Silent เขาจัดอะไรไหนมาดูกันซิเผื่อใครยังไม่ทราบนะคะจากหน้าเพจของ Smooth E เลยบอกว่าพามาส่องกิจกรรมในงาน Event Meet New Face of Smooth E กับหลิงออม นะคะก็พิเศษสุดเฉพาะในงานนะคะ เป็นการเปิด Pre-order Exclusive Valentine Box Set Collaborate with Keep Silent and Always Wonder ในราคา 2,500 บาท ที่มาพร้อมกิมมิคสุดน่ารัก ที่จะต่อกันเป็นรูปหัวใจต้อนรับวันวาเลนไทน์ สงวนสิทธิ์เฉพาะซื้อในงานภายในวันที่ 8 มกราคมก็คือวันนี้ถึงเวลา 3 ทุ่มเท่านั้น ที่จะได้ร่วมลุ้น standee หลิงออมพร้อมลายเซ็นนะไปร่วมสนุกกันได้ใครอยากได้ standee น้องออมนะคะ น้องหลิงน้องออม นะ อันแรกก็คือจะเป็น box set ของหลิงนะคะ ใช้ชื่อธีมว่า Love at First Sight Whitening Set ที่มาคู่พร้อมกับกระจกแบรนด์ Always Wonder ของพี่หลิง ส่วนของน้องออมใช้ชื่อธีมว่า You Are Mine นะคะ จะเป็น Wrinkle Set ที่มาพร้อมกับเสื้อแบรนด์ Keep Silent ของน้องออมนะ ประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ 13 มกราคมนี้นะคะ คูปองจะได้รับเมื่อทำการสั่งซื้อเรียบร้อย และนำหน้าที่ยืนยันการสั่งซื้อ ไปแลกรับได้ที่บริเวณบูธ Smooth E ก็คือภายในงานวันนี้เลยนะ กิจกรรมอื่นๆ ภายในงานก็จะมี Share and Chat กับหลิงออมนะคะ ก็ให้แชร์วิดีโอผ่านทาง Facebook Smooth E Thailand แล้วจะได้รับสิทธิ์ถ่าย photo booth อีกหนึ่งสิทธิ์คือได้รับสิทธิ์ถ่ายรูปตู้ photo booth ฟรีตลอดงานเพียง add ไลน์ Smooth E Thailand และสิทธิ์ที่ 3 คือ Thank you Gift and Card เพียงแชร์ภาพภายในงานหรือจาก photo booth ติด Hashtag Smooth E หลิงออมนะคะ เจ็บแค่ไหนจบที่ Smooth E กับหลิงออม และหลิงออม Smooth E and ใช่ไหม Smooth the end at all มั้งคะ นะก็คือแฮชแท็กที่เขาให้ 3 อันอันนี้ แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ตรวจผิวฟรีโดยผู้เชี่ยวชาญ Smooth E ตลอดทั้งวันภายในวันที่ 8 วัน Bangkok Zone Parade นะ ไหนมาดูหน้าตาของเซตของขวัญกันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย หน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย box set พี่หลิงก็จะมีกระจกด้วยเขาบอกกระจกสวย ส่วนของน้องออมเอาเสื้อไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ น่าสนใจนะ ใครสนใจก็เรียกได้ว่างานนี้เปิดรับทั้งไทยทั้งเทศเนอะ ก็คนไทยเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปส่วนถ้าเป็นคนต่างประเทศก็เอาหน้าพาสปอร์ตไปด้วยเอาพาสปอร์ตพกไปด้วยก็จะได้สิทธิ์ร่วมลุ้นเหมือนกันค่ะ นะคะ สิทธิ์นี้มีให้กับทุกท่านที่เป็นแฟนน้องหลิงน้องออมนะ แล้วหลังจากงานเอเข้าใจว่าหลังจากงานก็จะมีสัมภาษณ์กับหลิงออมของทีวีพูนะคะ รับชมพร้อมกันได้เลยที่ Facebook YouTube TV พูเวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป หลายคนบอกโหยเจทีวีพูทำถึงมาก เขาบอกว่าเป็นสามแบบสามสื่อหรือว่าสาม exclusive ทีวีพูบอกว่าเป็นสามสื่อสามสื่อก็น่าจะ ตั้งโต๊ะแล้วก็มีไมค์อย่างนั้นปะ เห็นเขาใช้คำนี้เป็นสำรวมด้วยนะ ไม่ใช่สำรวมที่แปลว่า ให้สำรวมอย่างนั้นไม่ใช่เดี๋ยวนะสัมภาษณ์รวม เดี๋ยวดูซิ ทีวีพูบอกว่าเป็นสัมภาษณ์รวมนะคะ ถ้าเป็นแบบ Exclusive อดใจรอนะ ทางทีวีพูก็อยากสัมภาษณ์ Exclusive อีก แสดงว่าอาจจะสัมภาษณ์รวมๆมีศิลปินดาราไม่รู้สิเขาบอกสัมภาษณ์รวมก็นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นรูปแบบไหนทีวีพูตอน1 ทุ่มใครสนใจสามารถตามไปดู Facebook Live สดได้จากช่องทางของทีวีพูเลย ไม่ว่าจะ Facebook หรือว่า YouTube นะคะ เอาล่ะคลิปนี้ก็เอามาอัปเดต งานของน้องๆเอาไว้ตรงนี้ละกันแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวงานอีเวนต์จะออกมาเป็นยังไงสัมเป็นยังไงอะไรยังไงมี feedback จากแฟนจีนยังไงแล้วเดี๋ยวจะมา ติดตามกันได้ในคลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมนะคะติดตามรับชมกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ